ถ้าเกิดว่าให้กินในปริมาณที่ไม่ถูกต้อง ก็อาจจะทำให้ได้รับยาไม่ถึงขนาด พอได้รับยาไม่ถึงขนาดก็อาจจะทำให้ไม่หายไข้ หรืออาจจะไม่หายปวด แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่ากินผิดขนาดเกินไปเยอะ ก็จะทำให้เกิดผลข้างเคียงได้อีกเช่นเดียวกันครับผม เรื่องการปวดเนี่ยในปกติเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ ๆ แบบแรกก็คือปวดที่เรียกว่าเป็น somatic pain เนาะก็คือแบบปวดตามเนื้อตามตัวปวดบริเวณเนื้อเยื่ออะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งก็จะสามารถที่จะบอกตำแหน่งที่ปวดได้อย่างชัดเจน เช่นเราปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้ว่าเราปวดหัว กับอีกอันนึงก็คือเราจะเรียกว่าเป็น neuropathic pain อันนี้จะเป็นลักษณะของอาการปวดที่ เกิดจากความผิดปกติของพวกระบบประสาท เส้นประสาทเกิดจากการอักเสบหรืออะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมักจะเจอว่าคนไข้อาจจะรู้สึกแบบเจ็บๆแปลบๆแสบๆเสียวซ่านคล้ายๆถูกไฟฟ้าช็อตอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็มักจะเจอได้ในคนไข้เบาหวาน ยาเวลากินเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะดูดซึมที่ลำไส้แล้วมันก็จะเข้าสู่กระแสเลือด คราวนี้เนี่ยพอมันเข้าสู่กระแสเลือดปุ๊บมันก็จะแพร่กระจายไปทั่วร่างกายครับผมถ้าถามว่ามีกี่แบบเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆก่อนแล้วกันเนาะกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่ทำให้เกิดการเสพติด อันนี้ต้องบอกเลยว่าในทางการแพทย์นี่เรามีการเอามาใช้อยู่ กลุ่มนี้อาจจะรู้จักกันดีก็คือกลุ่มที่ผลิตมาจากพืชตัวหนึ่งก็คือฝิ่นครับ ก็อย่างตัวอย่างยาเช่นพวกมอร์ฟีนนะครับหรือว่ายาทรามาดอลอันนี้เป็นกลุ่มที่ 1 ก็มักจะใช้ในคนไข้ที่มีอาการปวดระดับปานกลางถึงรุนแรง เช่น คนไข้ที่ปวดโรคมะเร็ง อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งการใช้ยากลุ่มพวกนี้เนี่ย คุณหมอจะต้องมีการสั่งใช้ยา แล้วก็ต้องมีการติดตามผลการรักษาอย่างใกล้ชิดอยู่แล้วครับผมแล้วคราวนี้กลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มที่ ไม่ทำให้เกิดการเสพติดเนาะหลักๆก็จะมีอยู่ 3 กลุ่มอีกด้วยกันก็คือกลุ่มสเตียรอยด์ครับสเตียรอยด์อันที่ 2 ก็คือเป็นยาต้านการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ซึ่งผมขอเรียกว่าเป็นยาในกลุ่ม NSAID ครับแล้วก็กลุ่มที่ 3 ก็คือเป็นพาราเซตามอลครับผมอาการปวดอาการไข้พวกนี้อย่างที่ผมบอกไปว่าโดยทั่วไปอ่ะแค่ประมาณ 2-3 วันน่ะอาการก็น่าจะดีขึ้น ถ้าเกิดว่ากินไปแล้วประมาณ 4-5 วันแล้วรู้สึกไม่ดีขึ้นยังไงเนี่ยอาจจะต้องลองไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลเพื่อวินิจฉัยเพิ่มเติมเนาะเพราะว่าบางทีมันอาจจะเป็นโรคอะไรบางอย่างที่ทำให้เรามีไข้หรือทำให้เราปวดขึ้นมาได้โดยที่กินยาแก้ปวดเบื้องต้นแล้วมันไม่ดีขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใช้นานเกินไปกว่านั้นเนี่ย ด้วยความที่อย่างที่บอกมันไปยับยั้งการสร้างตัวพรอสตาแกลนดินซึ่งปกติแล้วพรอสตาแกลนดินมันก็จะมีประโยชน์ในการป้องกันกระเพาะไม่ให้กระเพาะเป็นแผลไม่ให้เกิดกระเพาะอาหารมีเลือดออกหรืออะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่ามันจะเป็นตัวที่ทำให้ไตเนี่ยทำงานได้ตามปกติทำให้เลือดไหลเวียนได้ตามปกติ เพราะฉะนั้นกรณีถ้าเกิดว่าใช้ตัว NSAID นานเกินไป แน่นอนว่าก็ทำให้ผลที่ว่าเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงก็คือโอกาสที่จะทำให้เกิดเลือดออกในทางเดินอาหารก็มากขึ้น ในขณะเดียวกันเลือดก็จะไปไหลไปเลี้ยงที่ไตได้น้อยลง ก็มีโอกาสที่จะเกิดภาวะไตวายได้ครับ ถ้าถามว่ายาตัวไหนเป็นยาที่ปลอดภัยที่สุดในปัจจุบันนี้แล้วก็แก้ปวดได้ดีก็คือยาพารานี่แหละครับพาราเซตามอลเนี่ยเป็นยาที่จริงๆก็คือตามกฎหมายเนาะก็คือขึ้นทะเบียนเป็นยาสามัญประจำบ้านนั่นหมายความว่าใครก็มีโอกาสที่จะเข้าไปซื้อได้แล้วก็อย่างคือยาตัวนี้เนี่ยก็มีประสบการณ์การใช้มาอย่างยาวนานแล้วก็เจอว่าถ้าเกิดว่าใช้ถูกต้องใช้อย่างระมัดระวังแล้วก็ใช้ตามคำแนะนำบนฉลากเนี่ยยาตัวนี้จะเป็นยาที่มีความปลอดภัยค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นยาพาราเซตามอลเนี่ยก็จะสามารถที่จะหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อหรือว่าตามร้านขายของชำทั่วไปได้ครับถ้าเป็นพาราเซตามอลเนี่ย ก็อยู่ได้ประมาณ 4-6 ชั่วโมงก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงให้กินพาราทุก 4-6 ชั่วโมงอันนี้มันเป็นยาที่ถือว่าดีแล้วก็ปลอดภัยสำหรับคนไข้ในจริงๆแทบจะทุกกลุ่มตั้งแต่เด็กตัวเล็กๆเด็กแรกคลอดขึ้นมาจนกระทั่งถึงผู้สูงอายุแต่ว่าการนี้ข้อควรระวังของการใช้พาราก็คือว่าจะต้องใช้ตามขนาดที่กำหนดไว้นะครับก็คือถ้าเป็นผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ถ้าน้ำหนักตัวประมาณ 33 ถึงประมาณ 50 กิโลกรัมเนี่ยจะแนะนำให้กินแค่เม็ดเดียว ถ้า น้ำหนักมากกว่านั้นเนาะเป็น 50 ถึง 67 ประมาณนั้นนะครับก็กินเม็ดครึ่ง มากกว่า 67 ขึ้นไปก็คือกิน 2 เม็ดแต่ว่าใน 1 วันเนี่ยแนะนำว่าให้กินไม่เกินวันละ 8 เม็ด ครับหรือว่าประมาณ 4 กรัมต่อวันนะครับแล้วก็ใช้ติดต่อกันไม่เกิน 5 วันเหมือนกัน ในเด็กก็จริงๆแนะนำให้ปรึกษาเภสัช หรือว่าปรึกษาคุณหมอจะดีกว่าครับผมเพราะว่า ยาพาราเนี่ยต้องให้กินตามน้ำหนักแล้วก็ด้วยความที่ยาน้ำเด็กในท้องตลาดในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยมันมีหลายความแรงครับถ้าเกิดว่าให้กินในปริมาณที่ไม่ถูกต้องก็อาจจะทำให้ได้รับยาไม่ถึงขนาดพอได้รับยาไม่ถึงขนาดก็อาจจะทำให้ไม่หายไข้หรืออาจจะไม่หายปวดแต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่ากินผิดขนาดเกินไปเยอะก็จะทำให้เกิดผลข้างเคียงได้อีกเช่นเดียวกันครับผมอย่าได้ดูถูกฤทธิ์ของพารานะครับพาราเป็นยาที่ดีแล้วก็ถือว่ามีความปลอดภัยถ้าเกิดว่าเราใช้อย่างถูกต้องนะครับใช้อย่างเหมาะสมตามฉลากที่อยู่ข้างขวดนะครับ อันนี้ต้องตอบว่ามันเป็นเคส by เคสไปนะครับก็คือไม่สามารถที่จะแบบบอกได้ทั้งหมดว่ายาตัวไหนถึงห้ามใช้กับยาตัวไหนคือต้องดูเป็นตัวตัวไปเพราะว่าแต่ละตัวนี้มันก็อาจจะมีข้อจำกัดในการใช้อะไรสักอย่างหนึ่งเช่นถ้าเป็นยาในกลุ่ม NSAID อันเนี้ยเราก็อาจจะ ระวังในกลุ่มคนที่ได้รับยาลดความดันในบางตัวครับที่มันไปส่งผลกระทบทำให้การทำงานของไตเนี่ยแย่ลงได้เหมือนกันถ้าเกิดว่าใช้ติดต่อกันเป็นเวลานานนี้เป็นต้นเนาะพวกนี้เป็นข้อพึงระวังทั้งหมดเลยครับเพราะว่าโดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นเด็กเนาะหญิงตั้งครรภ์ผู้สูงอายุผู้ที่มีโรคประจำตัวหญิงให้นมบุตรอันนี้เนี่ยแต่ละคนก็จะมี condition ต่างๆกันอันนี้ก็ One size ไม่ได้ fit all <laughs> เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับคนไข้แต่ละคนเหมือนกันครับผมอาการแพ้ยาที่ถือว่ารุนแรงที่สุดก็คือกินแล้วมันจะอาจจะมีอาการหน้าบวมตาบวมจริงๆหน้าบวมตาบวมนี่อาจจะไม่รุนแรงมากเนาะเพราะว่าเราเห็นอยู่ข้างหน้าแต่ว่าในอวัยวะบางอย่างที่เราไม่รู้ว่ามันบวมขึ้นมาเช่นบริเวณหลอดลม อันนี้จะอันตรายเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่มันไปบวมบริเวณหลอดลมปุ๊บมันก็จะทำให้การหายใจเนี่ยมันผิดปกติได้ครับผมซึ่งการแพ้ยาในกลุ่มยาแก้ปวดเนี่ยที่เจอได้บ่อยก็คือยาในกลุ่ม NSAID บางคนอาจจะแพ้ยาแก้ปวดเม็ดสีชมพูหรือว่าไอบูโปรเฟนบางคนอาจจะแพ้ยาแก้ปวดเม็ดสีเหลืองที่เป็นแก้ปวดประจำเดือนเนาะอันนี้ก็อาจจะมีโอกาสแพ้ได้หรือว่าบางคนถ้าเกิดว่าได้รับไปนิดเดียวอย่างเช่นกรณีที่เป็นยาอมผสมยา NSAID อย่างเงี้ยได้รับเข้าไปก็อาจจะมีอาการแพ้ขึ้นมาได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ควรที่จะ คนที่มีประวัติแพ้ยาเนี่ยอาจจะต้อง ระมัดระวังด้วยนะครับในการเลือกใช้ยาแก้ปวดเพราะว่ามันอาจจะไม่ปลอดภัยสำหรับคนที่มีประวัติแพ้มาก่อนครับผมถ้าตามหลักแล้วเนี่ย การกินยาดักเนี่ยอาจจะไม่แนะนำสักเท่าไหร่เพราะว่า อย่างที่บอกไปว่าการที่เรามีไข้อะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันเหมือนกับเป็นร่างกายเรามีการสร้างสารกระตุ้นหรืออย่างพรอสตาแกลนดินอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาเนาะซึ่งในกรณีถ้าเรายังไม่ได้มีไข้ไม่ได้อะไรสารพวกนั้นมันยังไม่ถูกสร้างเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ากินเข้าไปในเบื้องต้นก็อาจจะแบบอาจจะยังไม่ได้รับประโยชน์เต็มที่ครับแล้วก็ในขณะเดียวกันคืออาจจะทำให้เกิดผลข้างเคียงได้ แล้วมันก็อาจจะไปบดบังอาการบางอย่างที่สมมุติถ้าเกิดว่า โรคนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีไข้แล้วเราจะ ตรวจสอบอาการได้อย่างรวดเร็วเนี่ยกินยาดักมันก็จะไปบดบังอาการไข้อาจจะทำให้ได้รับการรักษาที่ล่าช้าออกไปได้ครับ